สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปกินร้านอาหารซีฟู้ดอยู่ในกรุงเทพนี่เองค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านซีเฟรชอยู่ที่พระรามสามค่ะ บรรยากาศก็จะมีโซน outdoor แล้วก็ indoor ค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ วันที่อ้อมไปเป็นวันพิเศษเป็นวันวาเลนไทน์อ้อมก็เลยเลือกนั่งโซน outdoor ค่ะ ไปถึงพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศก็จะติดริมแม่น้ำแบบนี้เลยค่ะ อ้อมเลือกเป็นตัวท็อปราคาก็จะ up ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเป็นวันพิเศษค่ะ อาหารที่นี่สดทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปูนิ่มค่ะ คืออร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นยำปูค่ะ ปูนี่สดมากๆเลยค่ะ กินไปชมวิวไปบรรยากาศมันดีมาก เมนูมีให้เลือกเยอะมากเลยจดรายการไปเด็กก็จะมาเสิร์ฟให้เราเองค่ะ ก็จะมีขนมจีนน้ำยาปู แล้วก็ซุปเห็ด แล้วก็หอยเชลล์อบชีสมันปูเอยคือสดมากๆเลยค่ะ ของกินมีให้เลือกเยอะมากเลย แล้วก็เติมไม่อั้นด้วยค่ะ แล้วแต่เราชอบว่าจะกินอะไร อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมตัวใหญ่ แล้วก็สดมากๆเลยทุกคน เรากินหมดไปหลายตัวมาก กินแบบไม่กลัวว่าท้องเสีย ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือสุดยอด ตามด้วยกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆพาหัวมาแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือมันฟินมากแค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะ ตามด้วยซาซิมิปลาแซลมอนมีให้เลือกเยอะมากเลยของที่นี่สดทุกอย่างเลย แต่เราเลือกกินมาแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็คืออาการเริ่มอิ่มแล้วค่ะ บรรยากาศโรแมนติกมากๆเลย ตบท้ายด้วยผลไม้มีให้เลือกเยอะเช่นกัน แต่เราเลือกกินแตงโมเป็นของโปรดของเรากินเสร็จแล้วก็ออกมากินลมชมวิวบรรยากาศดีมากๆเลยทุกคนเหมาะกับวีลแชร์มากคลิปนี้ก็ยาวมากละไปละค่ะทุกคนบ๊ายบาย